รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานนี้วันลอยกระทงเนาะ ไปลอยกระทงกันหรือเปล่านะคะ ก็ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีไทยของเรานะคะ ประเพณีที่งดงามมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าก็มีความเชื่อเนาะว่าเป็นการขอขมานะคะ พระแม่คงคานะคะ ที่ท่านให้เรามีน้ำดื่มน้ำใช้น้ำกินกันเนาะ ก็เป็นการขอขมาหรือว่าอีกอย่างนึงเนี่ยก็เป็นการลอยเคราะห์ลอยโศกต่างๆนะคะ ก็จะได้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่น่าสืบสานต่อไปนะคะ แต่ว่าเรื่องของพลังงานเราเองค่ะ ก็ยังทิ้งไม่ได้นะคะ มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.นะคะ โดยมีคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นประธานการประชุมด้วยนะคะ ซึ่งที่ประชุมกบง.เนี่ยเขาก็มีมติเห็นชอบให้คงราคาขายส่งก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า แอล พี จี หน้าโรงกลั่นนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มก็ไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมต้องมีหน่วยเยอะมากๆเลยอย่างที่เราเคยพูดๆกันไปนะคะ ก็เพื่อให้ราคาขายปลีกก๊าซหุงต้มเนี่ยสำหรับถังขนาด สิบห้า กิโลกรัมนะคะ ที่ส่วนใหญ่ใช้ตามบ้านเรือนตามร้านค้าต่างๆเนี่ยจะยังอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะ ซึ่งมาตรการนี้ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยที่ประชุมเนี่ยก็มอบหมายให้คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.เนี่ยไปบริหารจัดการเงินกองทุนให้สอดคล้องกับแนวทางการดูแลราคาก๊าซ แอล พี จี ต่อไปด้วยนะคะ นอกจากนี้เองค่ะ ก็ที่ประชุมกบง.นะคะ ก็ยังมีมติเห็นชอบให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานอีกสองคณะนะคะ ก็ได้แก่คณะอนุกรรมการพยากรณ์และจัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ ซึ่งคณะเนี้ยจะมีหน้าที่ในการจัดทำพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้า ในระยะยาวนะคะ แล้วก็จัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศหรือว่า พี ดี พี ด้วยนะคะ เพื่อให้การจัดหาไฟฟ้าระยะยาวเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความมั่นคง สอดคล้องกับเศรษฐกิจของประเทศนะคะ โดยมีคุณทศพรสิริสัมพันธ์เป็นประธานอนุกรรมการนะคะ มีคุณครุจิตนาครทัพ และก็ปลัดกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นรองประธานคณะอนุกรรมการด้วยนะคะ โดยคณะอนุกรรมการชุดนี้นะคะ ก็มีผู้อำนวยการกองนโยบายไฟฟ้า สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ เป็นอนุกรรมการและเลขานุการนะคะ มีผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานนะคะ มีผู้แทนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นอนุกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมกบงนะคะ ก็ยังได้มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งคณะอนุกรรมการประสานความร่วมมือด้านพลังงานไฟฟ้าระหว่างไทยนะคะ กับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อขับเคลื่อนการซื้อขายไฟฟ้าระหว่างประเทศ และประสานความร่วมมือการวางแผนและก่อสร้างระบบสายส่งเชื่อมโยงระหว่างประเทศ รวมไปถึงความร่วมมืออื่นๆ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศนะคะ โดยมีปลัดกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นประธานอนุกรรมการ แล้วก็ในคณะอนุกรรมการชุดนี้ ก็จะมีผู้แทนจากสนพเช่นเดียวกันนะคะ เป็นอนุกรรมการและก็เลขานุการ มีผู้แทนจากกฟผเป็นอนุกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการด้วยนะคะ นอกจากนี้เองนะคะ ก็ยังได้มอบหมายให้ทางสนพเนี่ยในฐานะฝ่ายเลขานุการกบงเสนอร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการทั้งสองคณะนี้นะคะ เพื่อนำเสนอต่อประธานกบงเพื่อลงนามต่อไปนะคะ ก็เป็นไปตามมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะคะ ที่มีมติมาก่อนหน้านั้นแล้ว และทางกบงเนี่ยก็มาดำเนินการต่อในเรื่องของนโยบายต่อไปนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะที่ น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าสกนชนะคะ โดยคุณพรชัยจิรกุลไพศาลผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าสกนชนะคะ บอกว่า ผลการดำเนินงานของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ มาจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนความสำเร็จของการบริหารจัดการกองทุนน้ำมันภาย ภายใต้นโยบายของรัฐบาลที่มีนโยบายมุ่งมั่นว่าจะลดค่าใช้จ่ายพลังงาน เพิ่มรายได้ประชาชน และสร้างเสถียรภาพด้านราคาพลังงานนะคะ สำหรับสถานการณ์ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในปีนี้นะคะ คุณพรชัยก็บอกว่า ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะมีความผันผวนมากนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยราคาเนี่ยยังคงอยู่ระดับที่ไม่ได้สูงมากนัก โดยราคาน้ำมันณวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันดิบดูไบนะคะ เฉลี่ยที่ประมาณ เจ็ดสิบจุดหกศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนน้ำมันดีเซลนะคะ เฉลี่ยที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล น้ำมันเบนซินเฉลี่ยที่ประมาณ แปดสิบจุดเก้าแปด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ แล้วก็ก๊าซ แอล พี จี เนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบแปดจุดหกแปด เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ ก็คาดการณ์ว่าเมื่อถึงสิ้นปีเนี้ย ราคาเนี่ยก็คงจะไม่ต่างจากปัจจุบันสักเท่าไหร่นะ แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลดลง โดยราคาน้ำมันดิบดูไบนะคะ เฉลี่ยที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ น้ำมันดีเซลเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งเก้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล น้ำมันเบนซินตอนนั้น เก้าสิบสองจุดเก้าสี่ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล แล้วก็ก๊าซ แอล พี จี นะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดสาม เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ ซึ่งก็มองว่า ทางด้านเหตุการณ์สำคัญเนี่ย แล้วก็ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อความผันผวนของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ได้แก่ปัญหาเศรษฐกิจโลกที่ยังคงชะลอตัวเนาะ แล้วก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตของกลุ่ม โอเปก ด้วยนะคะ รวมไปถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะกรณีอิสราเอลแล้วก็อิหร่าน รวมไปถึงความขัดแย้งของรัสเซียยูเครนที่ยังคงไม่สงบ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากไม่มีความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย ก็คาดว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงโดยรวมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ถือว่ายังคงไม่สูงมากนักนะคะ แล้วก็สำหรับแนวโน้มทิศทางในปีหน้า คุณพรชัยเนี่ยก็มองว่าสำหรับทิศทางราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็คาดว่าจะยังทรงตัวอยู่ในระดับกว่าปีนี้ โดยราคาน้ำมันดิบดูไบ ดูไบเนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล น้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล น้ำมันเบนซินนะคะ เฉลี่ยที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล แล้วก็ก๊าซ แอล พี จี เองเนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบถึงห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ แล้วก็ยังมีการพูดถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาที่สำคัญของทางสำนักงานกองทุนน้ำมันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยท่านบอกว่า ได้มีการปรับลดราคาน้ำมันดีเซล ราคาน้ำมันเบนซิน ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะ ไปจนถึงต้นเดือนเมษายน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย กองทุนน้ำมันเนี่ยได้มีการลดการจัดเก็บเงิน ในกลุ่มของดีเซลแล้วก็เบนซินสองครั้งนะคะ ครั้งละ ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร ก็ส่งผลให้ราคาขายปลีกเนี่ยลดลงเลยเนี่ยหนึ่งบาทต่อลิตรนะคะ อันนี้เป็นการสนับสนุนนโยบายของภาครัฐในการลดภาระค่าครองชีพของประชาชน และก็ยังเป็นการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ นอกจากนี้เองเพื่อเป็นการช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับประชาชนตามนโยบาย Quick Big Win ด้วยนะคะ ได้มีการลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน แล้วก็ยังมีการขอความร่วมมือจากผู้ค้าน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลง หนึ่ง บาทต่อลิตร น้ำมันเบนซินลดลง แปดสิบ สตางค์ต่อลิตรด้วยนะคะ แล้วก็สองค่ะ มีการตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลนะคะ ในช่วงสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านจำได้ไหมคะ จากเหตุการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลอิหร่านหรือว่าสงคราม สิบสอง วันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย กบน.เนี่ยมีมติให้ปรับลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน ในส่วนของกลุ่มเบนซิน แล้วก็กลุ่มดีเซลด้วยรวมกันเนี่ยห้าครั้งเลยทีเดียวนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์เนาะก็เกือบทุกวันนะคะ เฉลี่ยเนี่ย โดยกลุ่มน้ำมันดีเซลเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่มีการจัดเก็บอยู่ที่ สองบาทสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะคะ ก็เป็นการเข้าไปช่วยชดเชยแทนอยู่ที่ หกสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ก็คือจากเดิมเนี่ยจัดเก็บ สอง บาทกว่าเนี่ยก็ไม่ได้เก็บละ และที่สำคัญเนี่ยยังเอาเงินออกไปอุดหนุนด้วย หกสิบห้า สตางค์ต่อลิตรนะคะ ก็เป็นการดูแลให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยไม่เกิน สามสิบสอง บาทต่อลิตรนะคะ แล้วก็เรื่องที่สามค่ะที่แบบโอ้โหชื่นมากชื่นมื่นมากนะคะ ก็เป็นการปรับลดอัตราจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อรองรับการปรับขึ้นภาษีสรรพสามิต ซึ่งทางกองทุนน้ำมันเนี่ยได้มีการปรับอัตราเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อรองรับการปรับขึ้นอัตราภาษีสรรพสามิต ของน้ำมันเบนซิน แล้วก็น้ำมันดีเซล เพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบจากราคาขายปลีก โดยการดำเนินงานเนี่ย แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็ได้แก่ส่วนที่หนึ่ง ปรับลดอัตราเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เท่ากับอัตราภาษีสรรพสามิต และภาษีเพื่อราชการส่วนท้องถิ่นตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองค่ะ พิจารณาค่าการตลาดที่เหมาะสมเพื่อคงเสถียรภาพราคาหน้าสถานีบริการหรือว่าหน้าปั๊มนะคะ สี่ค่ะ มีการตรึงราคาขายปลีกก๊าซ แอล พี จี ไม่เกิน สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัมนะคะ ซึ่งอันนี้แหละกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยได้มีการคงราคาขายปลีก แอล พี จี ไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท ก็ตรึงมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็มีมติถึง สอง ครั้งนะคะ เพื่อขยายระยะเวลาตรึงราคาออกไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยถึงธันวาแล้วนะคะ ห้า ค่ะ มีการบริหารสภาพคล่องและการฟื้นฟูฐานะของกองทุนน้ำมัน ซึ่งฐานะของกองทุนน้ำมันเนี่ยมีความก้าวหน้าในการฟื้นฟูฐานะทางการเงินอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ก็จากเดิมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีการติดลบถึง เก้าหมื่นเก้าพันแปดสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็มีเจ้าหนี้เงินกู้ยืมเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเช่นเดียวกันนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ย ณ วันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยติดลบเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะคะ แต่ว่า ถ้าเราแบ่งมาดูในเป็นกลุ่มย่อยๆเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของบัญชีน้ำมันเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นบวกแล้วนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะคะ แต่ว่ายังมีบัญชีของ แอล พี จี ที่ตอนนี้เรายังติดลบอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีหนี้เงินกู้ยืมที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่ ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ สาม ปีเลยทีเดียวนะคะ ก็อีกไม่นาน ถ้าสถานการณ์ราคาน้ำมันยังดีขึ้นแบบนี้ ก็น่าจะเป็นบวกแล้วก็ใช้หนี้ได้หมดโดยเร็วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ คุณพรชัยก็ยังมองว่าในปีนี้เองเนี่ย สถานการณ์เนี่ยถือว่า <coughs> เป็นจุดเปลี่ยนของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ฐานะการเงินเนี่ยฟื้นตัวชัดเจนและก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนประสิทธิภาพการบริหารจัดการและก็ความมุ่งมั่นในการที่จะรักษาเสถียรภาพราคาพลังงานให้กับประชาชน แล้วก็ในปีนี้เองเนี่ยหากราคาน้ำมันตลาดโลกยังคงทรงตัวอยู่ในระดับปัจจุบันนะคะ ก็คาดว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยน่าจะมีฐานะเป็นบวกได้ภายในสิ้นปีนี้ แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถชำระหนี้เงินกู้ธนาคารทั้งหมดเนี่ยได้ตามระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อย่างแน่นอน หรือว่าถ้าสถานการณ์น้ำมันยังดีขึ้นอย่างที่ฉันบอกเมื่อสักครู่นี้ ก็อาจจะใช้หนี้ได้เร็วกว่าที่กำหนดเอาไว้ หากราคาน้ำมันไม่ผันผวนจนเกินไปนะคะ ก็ต้องมารอดูกันนะว่าสถานการณ์ณวันนั้นจะเป็นยังไง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยปกติเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงของเขาเรียกว่าขาขึ้นของราคาน้ำมันเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ก็ทำให้ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าราคาก็สูงขึ้นตามไปด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามปีนี้มันยังมีเรื่องของ เอ่อ เรื่องของเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวอยู่เนาะ ก็อาจจะทำให้สถานการณ์ราคาเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปสูงมากนักนะคะ ก็รอดูกันนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าต้องติดตามมากๆเลยนะคะ ก็เป็นหลายๆเรื่องที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจ เพราะว่าเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ก็มีดินสไลด์บริเวณที่ทิ้งดินเหมืองแม่เมาะนะคะ ซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นะคะ ที่อำเภอที่แม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางนะคะ เขาได้มีการตรวจพบการเคลื่อนตัวของมวลดิน และเกิดดินสไลด์บริเวณที่ทิ้งดินฝั่งตะวันตกด้านใต้ ส่งผลให้อาคารสำนักงานบริษัทสหกลอิควิปเมนต์จำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินบางส่วนเนี่ยได้รับความเสียหายแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อการจ่ายไฟในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางกฟผ.เองเนี่ยก็เลยแบบโอ้โหไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ก็ออกแถลงการมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ขอโทษค่ะเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนเนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนด้วยนะคะ โดยคุณสุชาติตุ่นแก้ว ผู้ช่วยผู้ว่าการเหมืองแม่เมาะนะคะ ก็บอกว่าได้มีการติดตามข้อมูลตรงนี้ มีการติดตามข้อมูลเนี่ยจากระบบตรวจวัดการเคลื่อนตัว พื้นที่ทิ้งดินแบบเรียลไทม์อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ก็เลยทำให้พบว่ามีการเคลื่อนตัวผิดปกติบริเวณที่ทิ้งดินฝั่งตะวันตกด้านใต้นะคะ ซึ่งกฟผ.แม่เมาะเนี่ยก็ได้มีการแจ้งบริษัทผู้รับจ้างที่ทำงานอยู่บริเวณนั้นนั่นแหละบอกว่าต้องหยุดเดินเครื่องจักรนะคะ เครื่องจักรโกยดินนะคะ แล้วก็หยุดไปแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรโกยดินเนี่ยออกไปด้วยเพื่อที่ว่าป้องกันไม่ให้มีการโกยดินเพิ่มเติมเนาะ ก็เลยทำให้มีบริเวณที่ความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยครอบคลุมประมาณสักหนึ่งตารางกิโลเมตร แล้วก็อยู่มีการสำรวจพื้นที่ต่างๆต่อเนื่องเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคือช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีฝนตกต่อเนื่อง อันนี้แหละอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีการเคลื่อนตัวหรือว่ามีดินสไลด์ขึ้นมานะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกเนาะ ก็คือเหตุการณ์เนี้ยไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบนะคะ แล้วก็ไม่กระทบกับการจ่ายกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ภาคเหนือนะ แต่ว่ากฟผ.แม่เมาะเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่นิ่งนอนใจนะ แล้วก็มีการพาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างคุณพัชระศรีมาเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ อุตสาหกรรมจังหวัดลำปางนะคะ นายอำเภอแม่เมาะ มีตัวแทนจากสำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เขตสามเชียงใหม่นะคะ ตัวแทนจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง โรงพยาบาลแม่เมาะ แล้วก็มีกอรมนลำปางด้วยนะคะ ก็มีโอ้โหหลายคนเลยทีเดียวนะคะ ก็ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบ แล้วก็กำชับให้เร่งดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะ ซึ่งแน่นอนว่าทางกฟผ.เองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างที่บอกเนาะ ก็มีการออกแถลงการมานะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายนด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการแถลงการนะคะออกมานะคะ โดยคุณนรินทร์เผ่าวณิชผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นะคะ ก็ลงพื้นที่เลยติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ดินสไลด์บริเวณที่ทิ้งดินฝั่งตะวันตกด้านใต้อย่างที่บอกเนาะ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะก็ลงไปด้วยนะแล้วก็มีการดำเนินการบอกว่ามีการดำเนินการกันอย่างไรบ้างนะคะเพื่อแก้ไขผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็มีการรายงานความคืบหน้านะคะซึ่งแน่นอนว่าพอลงพื้นที่เนี่ยก็ยังพบการเคลื่อนตัวของมวลดินบริเวณพื้นที่ที่มีการสไลด์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าออกโดยเด็ดขาดเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยกฟผ.เนี่ยได้มีการหารือร่วมกับบริษัทผู้รับจ้างสัญญาเหมาขุดขนดินและถ่านที่เหมืองแม่เมาะ เพื่อวางแผนกู้ระบบสายพานลำเลียงดินนะคะที่ได้รับความเสียหายให้กลับมาใช้งานได้ภายในสี่เดือนนะคะเพื่อไม่ให้กระทบ ต่อการส่งถ่านสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าโดยคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยสูงสุดเป็นสำคัญเลยทีเดียวนะคะรวมถึงมีการเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณคลองผันน้ำแม่เมาะห้วยทรายของกฟผ.แม่เมาะด้วยเนื่องจากว่าถูกดินสไลด์ปิดทับบางส่วนเอาไว้ก็คาดว่าน่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะแล้วก็สำหรับพื้นที่ที่เสียหายเนี่ยก็คือบริเวณพื้นที่สำนักงานสนามชั่วคราวของบริษัทผู้รับจ้างก็ประกอบไปด้วยอาคารสำนักงานโรงซ่อมเครื่องจักรแล้วก็ลานเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆซึ่งจุดเนี้ยเป็นพื้นที่ที่กฟผ.เนี่ย ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการทำเหมืองแม่เมาะแล้วก็ทิ้งมูลดินทรายนะคะซึ่งห่างจากชุมชนใกล้เคียงเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเพราะฉะนั้นจึงย้ำเลยนะคะว่าไม่ได้ส่งผลกระทบกับชุมชนโดยรอบแล้วก็ไม่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่นะคะซึ่งกฟผ.แม่เมาะเองเนี่ยได้มีการจัดหาพื้นที่สำนักงานเฉพาะกิจให้กับบริษัทผู้รับจ้างแล้วก็ติดตั้งเครื่องช่วยตรวจวัดการเคลื่อนตัวของพื้นที่เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของมวลดินเพิ่มเติมแบบเรียลไทม์ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยรายการของเราเนี่ยก็จะนำข้อมูลมา พูดเผยแพร่ให้ฟังนะคะหรือว่าถ้าไม่ทันใจก็สามารถติดตามได้ในช่องทางอื่นๆของรายการนะคะ ไปปิดท้ายกันที่บริษัทบางจากศรีราชาจำกัดมหาชนกันบ้างนะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าไตรมาสสามเนี่ยรายงานผลกำไรเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะดีงามเลยทีเดียวนะคะสำหรับบริษัทบางจากศรีราชาจำกัดมหาชนนะคะหรือว่า บี เอส อาร์ ซี นะคะก็ได้มีการรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามของปีนี้นะคะว่ามีกำไรสุทธิ สามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้น สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทจากไตรมาสก่อนนะคะที่ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ สองพันหก ล้านบาทนะก็ถือว่าเป็นการสะท้อนถึงประสิทธิภาพการทำงานเนาะการบริหารจัดการค่าการกลั่น จี อาร์ เอ็ม ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะรวมไปถึงต้นทุนการเงินที่ลดลงอย่างมากเลยทีเดียวจากการชำระคืนเงินกู้ระยะยาวครบทั้งหมดแล้วนะคะโดยไตรมาสนี้นะคะทางบางจากศรีราชาเนี่ยมีรายได้รวมอยู่ที่ ห้าหมื่นส องพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะคะ หรือว่าเพิ่มขึ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทจากไตรมาสก่อนหน้านะคะ ถึงแม้ว่าราคาขายเฉลี่ยเนี่ยจะปรับตัวลดลงตามราคาน้ำมันในตลาดโลก แต่ว่าปริมาณการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ทำให้รายได้รวมของเขาเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะคะ โดยคุณอนุวัฒน์รุ่งเรืองรัตนากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจโรงกลั่นนะคะ บอกว่าบางจากศรีราชาเนี่ยถือว่าสามารถที่จะพลิกกลับมามีกำไรในไตรมาสนี้ด้วยหลายๆปัจจัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าการกลั่นหรือว่า จี อาร์ เอ็ม ที่ปรับตัวสูงขึ้นจากการฟื้นตัวของส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์น้ำมันดีเซล แล้วก็น้ำมันเครื่องบินนะคะ รวมไปถึงผลขาดทุนจากสินค้าคงเหลือเนี่ยลดลงตามราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้นทุนทางการเงินที่ลดลงด้วยนะคะ จากการชำระคืนเงินกู้ระยะยาวครบทั้งหมดในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ประกอบกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับตัวลงด้วยนะคะ สำหรับไตรมาสสามนี้นะคะ ทางปริมาณการกลั่นน้ำมันดิบของโรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชาเองเนี่ยก็มีปริมาณการกลั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ด บาร์เรลต่อวันนะคะ หรือว่าเพิ่มขึ้น สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาร์เรลต่อวันจากไตรมาสก่อนหน้านี้นะคะ เนื่องจากว่าทางบางจากศรีราชาเองเนี่ยเขาไม่มีการหยุดซ่อมบำรุง แล้วก็สามารถใช้ conversion unit ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ประสิทธิภาพมีเต็มที่เลย ภายหลังจากที่มีการปรับปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยทางบางจากศรีราชาเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการรับน้ำมันดิบจากเรือบรรทุกน้ำมันดิบขนาดใหญ่ลำแรกเนี่ยได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายใต้โครงการพัฒนาทุ่นรับน้ำมันดิบแบบหลายจุด ซึ่งช่วยลดต้นทุนค่าขนส่ง แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นในการจัดเก็บน้ำมันดิบด้วยนะคะ ทางด้านการตลาดเองเนี่ยทางบางจากศรีราชาเนี่ยก็ทำสถิติจำหน่ายน้ำมันเรือเดินสมุทรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สี่สิบสอง ล้านลิตรต่อเดือนในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ของเขาที่จะเพิ่มยอดผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง ขณะเดียวกันทางบริษัทเองเนี่ยก็เดินหน้าขยายกาแฟกาแฟอินทนิลด้วยนะคะ ในสถานีบริการน้ำมันครบทั้ง หนึ่งร้อยสี่ สาขาณสิ้นไตรมาสสามนี้ ก็ถือว่าเป็นการสร้างระบบนิเวศธุรกิจนะที่แข็งแกร่งแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่หลากหลายด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานนะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เสียดายเวลาหมดลงแล้วนะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันนะคะ ที่เว็บไซต์ thainews online dot com นะคะ เว็บไซต์ energytimeonline dot com นะคะ หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok หรือว่า X นะคะ ก็สามารถติดตามให้กำลังใจกันได้นะคะ รับรู้ข่าวสารพลังงานแบบรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ ก็ตามช่องทางที่บอกมานะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า